มันก็เรียกว่าถึงขั้นแบบเจ๊งอ่ะคุณไม่มีเงินเหลือในระบบเลยและไอ้ของทำเสียก่อนหน้านี้ล่ะและเงินที่ลงทุนไปล่ะแล้วดอกเบี้ยแบงก์มาเดินทุกวันแต่ก็บอกพนักงานว่าไปหางานใหม่ได้แล้วนะเพราะว่าที่นี่ยังไงก็ไม่รอดผมไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปส่งเขาไงไข่สักลูกยังไม่มี แบรนด์นี้ก่อตั้งตั้งแต่ปี 2529 นับถึงวันนี้ก็น่าจะใกล้ๆ 35 ปี ขนมปังไส้สังขยา เค้กปอนด์เค้กวันเกิดเค้กปีใหม่มันเป็นตัวแรกๆที่เราทำขายตั้งแต่เปิดร้านครั้งแรกเลย วันแรกขายได้37 บาทวันที่2ดีขึ้นขายหลักร้อยวันที่3ลูกค้าคนเดิมกลับมาซื้อผมรู้ว่ารอด เอาฝอยทองเนี่ยเอามาใส่เค้กอบดูสิอบเสร็จออกมาเป็นเค้กฝอยทองลองขายดูมันพอขายได้นี่เมื่อปี 35 มันก็ขายมาได้เรื่อยๆจนปี 40 เนี่ยเรามาเปิดร้านของฝากเอาไอ้นี่แหละมาพัฒนาเราพัฒนาตั้งแต่รสชาติคุณภาพวัตถุดิบสารพัดอาศัยเวลานานหลายปีกว่าคนจะยอมรับและกว่าคนจะรู้จัก ปี 47 อ่ะมีตัวแทนก็เรียกว่าจัดซื้อของเซเว่นมาพบแล้วบอกว่าเขาชอบตัวนี้ส่งเซเว่นได้ไหมเขาก็ถามว่าทำได้วันเท่าไหร่ เราบอกว่า ทำได้ 2,000 ชิ้นครับเขาบอกไม่ได้ถ้าไม่ได้หมื่นอ่ะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันใหม่อ๋อเดี๋ยวเอาทั้งหมื่นเลยเหรอครับตอนนั้นเซเว่นมีแค่ประมาณ 5-6 พันสาขาเขาบอกสาขาละ2ชิ้นก็หมื่นแล้ว ทำให้แบบว่าเราอะ ทำอย่างไรไปหาเครื่องจักรมาปั๊มให้ได้ชั่วโมงละหมื่นชิ้น กว่าจะหาได้ใช้เวลาเป็นปีจนได้เครื่องที่จะมาทำเค้กฝอยทองพาลูกน้องเป็นครั้งแรกที่จ่ายค่าตั๋วเครื่องบินลูกน้องบินไปเนเธอร์แลนด์คุณไปลองเครื่องนี้ดูที่ว่าเข้ามือเองไหมมันโอเคไหมสร้างโรงงานเสร็จกว่าจะปล้ำให้เครื่องมันเดินตามที่ต้องการได้หมดไป6เดือนอีก6เดือนเนี่ยเราต้องใส่ไข่ใส่น้ำนมเนยลงไปไหมสูญเสียอะไรรถ10 ล้อ3คันน่าจะไม่พอเจ๊งไม่เจ๊งวัดกันตรงนี้เลยทำได้เสร็จส่งเซเว่นเซเว่นมันสั่งมาเท่าไหร่รู้ไหมวันแรกเลยนะประมาณ 30,000 นิดๆวันที่2 35,000วันที่3 40,000วันที่4 40,000 กว่าเอ้า 50,000ยังไม่ได้ตังค์นะ เครดิตอีก70วันนะ มันก็เรียกว่าถึงขั้นแบบเจ๊งอ่ะคุณไม่มีเงินเหลือในระบบเลยและไอ้ของทำเสียก่อนหน้านี้ล่ะและไอ้เงินที่ลงทุนไปล่ะแล้วดอกเบี้ยแบงก์มาเดินทุกวันแต่ก็บอกพนักงานว่าไปหางานใหม่ได้แล้วนะเพราะว่าที่นี่ยังไงก็ไม่รอดผมไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปส่งเขาไงไข่สักลูกยังไม่มี สุดท้ายเนี่ยไปได้ผู้จัดการแบงค์มาช่วยเจรจารีไฟแนนซ์จากแบงค์เงินสภาพคล่องวิ่งตุ้มเข้ามาในบริษัทพอใจแล้วก็พอเงินเซเว่นกลับมาเรามีกำไรเนี่ยไม่กี่เดือนเราก็ตั้งตัวได้ทุกวันนี้เราก็ทำเค้กฝอยทองส่งให้เซเว่นในรูปแบบอื่นๆเป็นเค้กกลมๆมีชั้นเป็นครีมเป็นวิปปิ้งครีมเป็นอะไรพวกนี้เราก็ทำเราก็พัฒนาไปเรื่อยๆ วันนี้ศรีฟ้าได้ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งโดยการร่วมทุนกับบริษัท Minor Food International หรือมินมหาชน สินค้าหลายอย่างที่คุณได้ทานใน Dairy Queen ใน Burger King Pizza Company Swensen's มีหลายตัวที่เราเป็นคน service ให้ นี่คือศรีฟ้าที่มาจากไม่มีลูกจ้าง จนมีลูกจ้างคนที่หนึ่งคนที่หนึ่งวันนี้ยังอยู่กับผมเลยนะครับ คนที่สองสามสี่วันนี้ก็ยังอยู่ครับ มาถึงวันนี้มีลูกจ้างหลายร้อยคน สร้างผลประกอบการที่เหมาะสม อนาคตอันใกล้ศรีฟ้าก็จะก้าวไปสู่ความเป็นมหาชน ถ้าเรามี mindset ที่ดี เราสู้แล้วฟันฝ่าอุปสรรค ด้วยคำว่าไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ แล้วเราจะสามารถทำมันได้ทุกอย่าง ใช้เวลาแล้ววันหนึ่งความสำเร็จจะมา